เย็นน่าจะกล้องอยู่ด้านนี้
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Survival 2024 Season 10 part ที่เท่าไหร่ครับคุณสกุล อ้าว
8 9
Part ที่89นะครับผม part ที่89นะผม part ที่ทุย part 9ไป8ไป89แล้วมึงเนี่ย โอ้โหเปลี่ยนคือล่าสุด วันนี้คุณสกุปมาเล่นด้วยนะครับผมไม่จริงๆก็ไม่ได้จะเล่นด้วยผมลากมา ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไปกูพาไปตรงบ้านที่กูได้ทำไว้จริงๆยังไม่ได้ทำบ้านเลยนะแค่ใช้บ้าน ABC เป็นบ้านหน้าโง่
มือหายอ๋อเผื่อกด F1 ว่าแล้วอะไรมือหาย
เอาไปไหน อยู่นี่
ยาก
อยู่นี่ อยู่นี
เราทิ้งของก่อน
่ โอ้ย เอ้ยยังไม่อยู่ดิ วันนี้ผมกล่าวไว้ว่าเดี๋ยวเราจะได้สร้างบ้านใหม่กันสักทีนะครับผมเพราะว่าบ้านที่เราได้ใช้อยู่เนี่ยคือมัน คือบ้าน ABC นะครับ เนี่ย กูลักขโมยบ้าน ABC อยู่เลยตอนนี้
สร้างบ้านอะไรเนี่ยสร้างบ้านกลาง
อยู่ข้างบนเนี่ย
เราขึ้นยังไง ทำไมน้ำสีสวยจัง
เดี๋ยวนะกูเอาอันนั้นออกแล้วนี่ shader ออกแล้วนะ
ไม่สีน้ำเงินมันสวยดีเราชอบ
ใส่ shader มันกระตุกผมก็เลยออกเนี่ยในบ้านเนี่ย วันนี้
ว้าวนี่คือบ้านเรานะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลย
นี่ของข้างบนก็ มึงเอาเองแล้วกันยังไม่ได้ใส่เยอะเลยกูเพิ่งสร้างโลกได้ไม่นานเลย
ทำไมมึงหาเพชรได้เยอะจัง
<laughs> add-on เดี๋ยวครับ วันนี้คุณสกู๊ปจะช่วยผมสร้างบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย กูจะ
มา เดี๋ยวเป็นภาระให้ไม่ต้องห่วง
พอละ
เราขยายบ้านเราจะทำร้ายบ้านแล้วเราไม่มีที่ขุดไม่มีอะไรเลย
อ้าวก็ไม่บอกเนาะโอ้ เนี่ย
พาไปหน่อยที่ขุดไอ้นั่นอ่ะ
ในกล่องเนี่ยในกล่องเนี่ยในกล่องเนี่ยเนี่ยเพชร23เนี่ย
23เราเห็นเพชรในห้องเราคนเดียว
ไม่รู้
โอเคมุกไม่หาไม่ต้องหัวเราะ
อะไร ไอ้กุ๊บเล่นอะไรอ่ะ
ครับผมครับ
<laughs> มึงเห็นเตาเผาไหมว่าเตาเผาอยู่ไหน
เห็นไหมวะ
หันหลัง นั่นแหละเตาเผามีเหล็กอยู่
ไอ้เหี้ยอันนี้ใคร
ลุงชาวบ้าน นอนไป
เดี๋ยวไอรอนกูเรียมมาไหมแป๊บนึง
นอน
ที่เราเปิดตีเอ้ามืดแล้วเหรอวะ
เช้าวันต่อมานะครับผมตอนนี้ไอเสาเนี่ยไอเสาไม้เนี่ยมึงเว้นไว้นะไม่ต้องทุบนะ กูจะเอา cobblestone มาต่อไม่ต้องเน้นสวยครับผมเราเน้นให้มัน ทุเรศกว่าเดิมอ่ะ กูขอวางโครงสร้างแบบ
มาครับที่ขุด
เดี๋ยวไปหาหินพังแป๊บหนึ่งก่อนไปหาหินกูต้องเสกเอฟเฟกต์ให้ตัวให้มึงด้วย
ยายมันก็วางของสูงเหลือเกิน
<laughs> I F I T E
เทียนทำยังไงนะให้มันแบ่งครึ่งอ่ะ
แบ่งครึ่งยังไงวะ ไม่รู้อ่ะ แล้วกูลง
แบ่งครึ่งกดอะไรแล้ววะ ได้แล้วไม่ต้องซี
นั่นแหละเพื่อนกู
เอาไปครับสต๊อก สต๊อกมาไม่ต้องซีเรียบ น้องครับที่ขุดอันนี้มา3
โอ้โห
อันใช่ไหม
ซึ่งเดี๋ยวผมขอชี้แจงอะไรบางอย่างด้วยแล้วกัน
เอ้า ทำไมครับที่ขุดเพชรไม่ได้อ่ะ เพชรแบบเป็นบล็อกมันใช้ไม่ได้เหรอวะ
ใช้ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงบางอย่างก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือวันนี้นะผมวันนี้วันที่23ใช่ไหม23 24ป่ะวันนี้23 23 23 20
ครับไม่ได้ครับพี่เทียนผมครับที่ขุดเพชรไม่ได้ครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหล เพื่อน
ครับไม่ได้จริงนะเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมมึงค้างไม่ได้
มันเป็นเพชรแบบเป็นบล็อกใหญ่มันครับไม่ได้อะ
มึงจะคราฟอะไรอันตอนเนี้ยมึงบอกมาก่อนว่ามึงจะคราฟอะไร
ที่ขุด
ทำไมอ่ะมึง
เพชรแบบนี้ครับไม่ได้อะ
แบบนี้ ก็บล็อกเพชรนะครับได้ปกติ
ลองไปครับดูดิอ่ะ
มึงให้กลัวไปครับ โอ้แล้วมึงทิ้งทีละอัน แสดงว่ามึงต่อคีย์บอร์ดไงมึงเลยนั้นไง มันเลยมีปัญหา เดี๋ยวกูค้าให้แล้วกัน
ปัญหาแบบนี้
กูค้าให้แล้วกันถ้างั้น เอาที่ขุดปกติหรือว่าที่ขุดอันอีกอันด้วย
ไม่หรอกจริงของมันเราค้าไม่ได้วะถ้าต่อคีย์บอร์ดเกี่ยวอะไรเนี่ย
2 3ค้ามา4เพราะว่ามัน
เนี่ยไอ้นี่ไม้ก็คราฟได้เนี่ย
เอ๊ะแป๊บนึงนะ
ดาบครึ่งหนึ่งดาบจิ๋วมีได้วะ
ไม่รู้
มันต้องกดอะไรวะกด C ใช่ไหม
เอ้าเดี๋ยวนะ กูก็เอาที่ขุด3อันที่ยังไม่ ฮะที่ขุด2อันครับที่ขุดได้อีก1อัน อันนี้คืออะไรกูไม่ได้ลงผมไม่ได้ลง add-on มานะ ก็เนี่ยครับได้แล้ว multi อะไรเนี่ย
เอาขอบได้เอามา
แป๊บนึงแป๊บนึง กดโยนตรงนี้ปึ้งปึ้งโอเค อ้าว ได้ยัง
แล้ว
โอเคทีนี้เก็บของเข้ากล่องทีนี้ช่วยวางครับผม
แต่ cobblestone เราไม่มีอ่ะ
ก็หมายถึงงานที่ทำ ก็ไม่ได้ทำให้ก้าวหน้า
นี่ผมกำลังจะแบ่งให้เนี่ยอ่ะอยู่ข้างนอกครับ
ก็เหมือนทำไปวันๆปล่อยชีวิตไปวัน
ยังไงนะ
ๆงานที่ทำ ก็ไม่ได้ทำให้ก้าวหน้าไม่ได้ทำให้
cobblestone เราจะต่อไปถึงขอบนี่เลยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ถึงขอบเลย
ก็เหมือนปล่อยชีวิตไปวันๆ
บ้านเรามันจะยาวมันไม่ใหญ่เลยนะ
แต่ทำไมต้องเราเปรียบเป็นงานที่กับเวลา
ส่วนไอ้ตรงนี้กูเอาขอบให้มัน
คือ
ก็เปรียบเหมือนว่า
นิดนึงดีกว่า เอาไปจุดลงเหมืองตรงเนี้ยกู
คนเราอ่ะมันมีเวลาทำงานแค่35
ล้อมรอบ
ปี
คือเราทำให้บ้านยาวๆ
อ่ะ
ทำไม 35 ปีอ่ะ
หน่อยดิเอ้ยทำไมบ้านใหญ่ๆหน่อยดิมันจะเอายาวอย่างเดียวเลยเหรอ
วัยทำงาน
ใช่ เราเล่นยาว
เราจะทำได้ถึงกี่ปี
หมายถึงบ้าน
ใช่
60นี่คือแม็กซ์สุดแล้ว
คิดอะไรอะเราอะ
เขาหมายถึงคนที่ทำงานบริษัท
ก็บ้านไง
เออ
แต่ท่านพอจับใจความนะเขาทำมาคุณประมาณบริษัท
พรุ่งนี้น่าจะได้ทำต่อ
เหมือนไอ้ฟุ้งเนี่ยเขาส่งให้ฟุ้งดูอย่างนี้
เดี๋ยวกูขุดลงไปหาหินพัง
คือถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็จะทำไปเรื่อยๆเหมือนพวกที่ทำงาน
มันจะลงคลิปไปอย่างนั้นแหละ เราไม่ตัดไม่ต่อไม่แต่งอะไรละ
เทศบาล
ไม่ตัดไม่ต่อไม่แต่ง
ก็ทำไปเรื่อย
อย่าจัง
ไม่ตัดคลิปดังได้ไงกูยังงงเลย
ๆก็ทำไปเรื่อยๆถามว่ามันดีขึ้นไหมไม่ แต่ถ้าคุณแบบว่าทำงานเทศบาลแล้วคุณ
อ๋อ ไม่ถึงว่าทำเนี่ยมัน
ไต่เต้า
เสียง
อยู่ใน
เป็น
พูดก็ไม่มี
ก้าวหน้า
ข้าราชการเหมือนต่ายอย่างเงี้ย
เงียบ
ต่ายทำงานเป็นพนักงานชั่วคราวก่อน
อะไรอะ
คลิปมึงอะ
ทำไปเรื่อยๆจนเขาสอบได้เขาพยายามสอบ
ไม่รู้
บางคลิปอะเงียบเลยเห็นดังเฉย
ตอนนี้เขาบรรจุแล้ว อันนั้นคือมีความก้าวหน้าไปเรื่อยๆแต่บางคนที่เป็น
เออนะมึงอะ
เราไม่ค่อยอยากจะพูดแต่เราพูดได้มัน
พนักงานก็ไม่แล้วอยู่งั้น จนตาย
ไม่มีงานให้ทำ
พวกห้องเรามัน
เงินเดือน 25,000จนตายไง
ไม่รู้จักช่อง YouTube เรามันรู้จักแต่ TikTok เรา
ไปเรื่อยๆ
แต่มันรู้จักช่องกูหรือเปล่าเนี่ยไปอีกเรื่องหนึ่ง
เออถามถึงงงไม่เข้าใจ
ว่าแม่มันไม่รู้จักมีแต่เพชรที่รู้จัก
<laughs>
อันนี้ก็บอกว่าอยู่ผิดที่เนี่ย
เออไอเพชร มัน
เนี่ยเขาส่งให้ฟุ้งฟัง
มันยิง
มันโสด
มันยิงมึงใช่ไหม
เงินเดือนก็ไม่ขึ้น โบนัสก็ไม่ได้
หายหวางไง
<laughs> น้องปลาช่อน
แถมเงินเดือนแถมยังเหนื่อยกว่านี้
กูตั้งฉายามาคือน้องปลาช่อน
โอ้แล้วก็ไม่ให้
ไม่ใช่ปลาเนี่ยหรอ
ปีนี้ขาดทุน
ไม่รู้อะ
อะไรปลาหมอคางน้ำตาล
เดี๋ยวเจอไหม
ปลาหมอคางดำปี
บ้านนะครับ
้
ไอ้พวกไปถือบริษัทหรือพี่ทำไม
เดี๋ยวรีบๆขุดมาเราต้องการใช้ด่วน
ผมไม่ถือบริษัทกี่ปีเลยอ่ะแต่ไม่ผมไม่ได้
อะ
ไอ้นี่
เจอนะพวกเราถูกว่าคนอยู่
จีดว่ะ แม่มันจีดจังว่า NPC อ่ะแล้วเดินมาหากูฆ่าแม่
เมื่อเราคนแต่ฉันมันก็เจอมา ยำเจมาก็เจอ
ตอนมันทำซุปเปอร์กาแฟ
งให้ตายก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ว่าจะมาเจอหน้าวัด
ไอรอนโกลิมไม่มาหรอก
ตอนมันทำซุปเปอร์กาแฟถามว่า
ไอรอนโกลิมไม่รักมึงแล้ว
ดีไหม มันก็ หนึ่งเพียงแต่ว่า
มึงอย่าฆ่าหมด
กับคนมากกว่า
ตอนนี้เราปูพื้นบ้านเทียน
แล้วกัน
แต่ว่าโชคดีของมัน
ให้อยู่ เอ๊ะทำไมเราไม่ปูด้วยไม้วะ
ที่มันได้เปลี่ยนงานก่อนนะ
โง่อย่างเงี้ย
เพราะบริษัทเขายกเลิกไง
ค่อยแก้ด้วย
อืม
เพราะ
ไม้เราไม่ค่อยมีนะไอ้กุ๊กอืม
เรามีอยู่64อัน
อืม มาจากในกล่องเหรอ
เอ๊ะใช่หรือเปล่า
เออใช่หรือเปล่าเนี่ยแล้วขโมยมาจากในกล่องหรือเปล่าเนี่ย
ว่าที่
ไม่เหลือหรือเปล่านะ
โอ้
กูขึ้นมาได้กินหมูมันก็มาอะไรอ่ะเป็นโอนเค้กใช่ไหมเป็นเค้กใช่ไหม
โห โอ้ตอนนี้ได้มาเยอะแล้ว
เป็นไรเรามีเยอะเทียนเอามาให้เราเยอะ
ตอนนี้ได้มาเยอะแล้ว
เทียนแล้วไหนทางลงเหมืองอ่ะ
ค่อยทำเป็นบันไดเอาตอนนี้ใช้บล็อกก่อน
พอได้เหรอ
รู้เลย
ขี้เกียจ
ขึ้นแบบนี้อย่าดีเลยใช่ไหม
ให้แกอาบน้ำแล้ว
กูคุยได้ไหม
กูเห็นแต่ในเฟซกูไม่เห็นตัว
อ่ะเดี๋ยวกูทิ้งเพิ่มให้
หน้าตาเป็นไง
ไปขุดมา
อยู่ร้อย
เรารู้สึกเหมือน
อ้วนสูงโต
ซอมบี้มันอยู่ใต้บ้านเราเลยหรือเปล่า
ไอ้กุ้มมาไอ้กุ้มนี่
มีอ่ะ
คนนี้
เนี่ย
สไตล์นั้นอ่ะ
อ่ะ
ร่างกายได้แล้วที่จะ
เชี่ย
ได้จี
ตอนนี้ผมบอกเลยนะครับผมว่าบ้านเราคือเราเน้นสไตล์ไม่ต้องสวยนะครับผม
ไม่อ้วนขนาดพี่ฉีมัน ของพี่ฉีคืออ้วน
นายวุฒิ
อันนี้ไม่สวยวะเนี่ย
อนุบิน
ทำไมกูเดินไวจังวะ
คือพี่ฉียังอ้วนไป แต่ก็คือทรงประมาณนั้น คือเป็นคนร่างสูงใหญ่
เตียนไม่บ้านไม่เท่ากัน
ตัวข้าวอ่ะ
อ่ะ
ไม่ขาวไอ้ฟุ๊กมันขาวกว่าอยู่แล้ว
บ้านเอาให้มันสูงกว่านี้นิดหน่อยมันจะได้ป้องกันได้
ป้องกันอะไรอะ
คือไม่ได้อ้วนแต่ว่าเป็นคนตัวใหญ่
ป้องกันซอมบี้ซีรอม
อะไร
คือร่างใหญ่อะประมาณนั้น
บ้านเราก็ใช้ภาษาอังกฤษกันเราไม่เข้าใจ
อืมไม่รู้
ป้าเราอีกคนนึงเขาใช้ภาษาอังกฤษพูดกัน
Hello hello I where you come from อย่างเงี้ยเหรอ
ทีนี้พี่ต้องช่วย
ไปรวมพ่อมบอกคำพ่อมว่ะ
พ่อก็บอกว่า
ไม่น่าใช่นะ
สักเลย
ยัง
เอา เฮ้ยอยู่ได้วันเดียวสักตั้งเลย
เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงบันไดเนี่ยเดี๋ยวเราจะโละออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นบันไดลิงแทนเพราะว่ามัน
ได้ดู
ไม่
เกะกะ
แกจะรออีกสักเท่าไหร่
ไม่ใช่บันไดแมวอ่ะ
เย็นไหม
ให้แมวเดินเลย อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราได้ออกก่อนแน่นอนเราจะกลับบ้านแล้วแต่ไม่เป็นไร
เออ ก็ได้เดี๋ยวกูได้ทำต่อเพราะว่าเดี๋ยวตอนมึงมาอีกทีกูว่าน่าจะเสร็จแล้วแหละ
เราทำให้เยอะอยู่นะเนี่ยขนาดเราเข้ามาแป๊บเดียวเนี่ย
ไม่ได้จ้า เออว่ะเดี๋ยวก่อนมึงไปกูถ่ายปกจะด้วยเดี๋ยวกูลืมถ่ายปกเตือนกูด้วย
นี่เราโคตรชอบระบบ Minecraft ที่เทียนทำเลย
ทำไม กูไม่ได้เป็นคน
พอเวลาบล็อกหมดมันจะเพิ่มบล็อกให้เองอ่ะ
นั่นแหละมันเป็นระบบที่กูไปสรรหามา ไปหามาในระยะเวลาเป็นปีอะกว่ากูจะหาได้
เราจะกลับ เกียนมาต่อตรงที่เราเติมต่อเติมไม่เต็มเท่าไหร่
แล้วไอ้ตรงเนี้ยปิดสนิทไปเลยก็ได้นะจริงๆปิดสนิทไปเลย เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนไป กูขอถ่ายปกแบบนี้เลย อย่างนั้นอะ
บอกว่ายืนตรงนี้เลย
ได้แหละได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ฮะ เดี๋ยวเราออกกันนะเดี๋ยวเราก็เข้าไป คลิปนี้ก็ประมาณทีนี้พอนะ
ยัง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 ไม่จบยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ใครที่ดูช่อง อ่ะ ไม่หมายถึงคลิปช่องเรา
โอ้
ไม่ต้องลองเยอะที่ค้านทำ
โอ้โห
คลิปอะ
เนี่ยเพื่อนผมก็จะ เออนะ
ใครจะดูก็ดูใครไม่ดูไม่ต้องดูสักมึงอะ
ใจเย็น
ไม่ต้องดูไว้เยอะหรอก กูดังอยู่แล้วทำไมกูดังเราไม่วางด้วยประเด็นอะ
เดี๋ยว part หน้าเรามาทำส่วนหลังคากันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว มันจะได้นั้นไอ้ที่เรา
ทำไมเย็นจะเลิกเร็วยังไงยังไม่ สองทุ่มครึ่ง เลย
ยังไม่สองทุ่มด้วยไม่ใช่สองทุ่มครึ่งยังไม่สองทุ่มด้วยตอนนี้
เดี๋ยวก็ถ่ายต่อไปจนกว่ามันจะ สองทุ่ม
ไม่เอาไม่เอา
ครึ่ง
ไม่อยากถ่ายนานครับมันยิ่งถ่ายมันยิ่งกระตุกครับ
ก็คอนเทนต์เราหรือเปล่าถ่ายแป๊บเดียวเนี่ยคอนเทนต์เราอะถ่ายแป๊บเดียวอะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่เกี่ยวครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำเหมือนปราสาทแล้วกันนะครับผม ก็คือ1บล็อกเว้น1บล็อกนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะ
มันเป็นสมัยก่อนผมเคยทำไว้
ไปก็ไป ไปให้กัน ไปให้ ลูกค้อนแดงนี่ล็อกนะ เราไปเลย
โอ้โหฝนตกอีก
ขอบคุณครับ แล้วก็นอนไปด้วย
ยามอนเกิดแล้ว
เรียน ปิดแอร์นะ เย็นจะตาย
แม่ไป
ลูกวันนี้ลมเย็นเลย ลมหนาว
เย็นเลยนี้ บ้านเราสูงครับผมไอ้พวก monster มันทำอะไรไม่ได้ งำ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  โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวใน part หน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อในส่วนหลังคาหรือว่าชั้นที่2กัน ซึ่งก็ นั่นแหละ เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผม มันก็คือบ้านหน้าโง่ในงาน นี่มันก็คือบ้านครับผม บ้านอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้น่าจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน แต่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
ไป